คณะกลุ่มศรัทธาและชาวบ้านชุมชนวัดหัวฝายตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันสำรวจภายในบริเวณวัดหลังจากที่ช่วงกลางดึกต้นโพขนาดใหญ่อายุกว่า 400 ปีที่ตั้งอยู่ภายในวัดได้ล้มลงมาทับใส่หอพระจนได้รับความเสียหายโดยชาวบ้านได้ช่วยกันเก็บกวาดซากปรักหักพังรวมไปถึงเตรียมจัดพิธีสู่ถอนตามความเชื่อของชาวล้านนาเพื่อป้องกันอาเพศภัยที่อาจจะเกิดขึ้น โดยพระบรรจงภัทรเมธีรักษาการเจ้าอาวาสวัดหัวฝายเปิดเผยว่าจากการสอบถามพระผู้ใหญ่ภายในวัดทราบว่าต้นโพดังกล่าวตั้งอยู่ภายในวัดมีอายุเก่าแก่กว่า 400 ปีซึ่งก่อนหน้านี้ทางวัดได้มีการจ้างคนมาตัดแต่งกิ่งซึ่งต้นไม้ดังกล่าวมีสภาพค่อนข้างแห้งจนกระทั่งพระลูกวัดได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังสนั่นและเมื่อออกมาดูก็พบว่าต้นโพขนาดใหญ่ดังกล่าวได้ล้มลงมาทับหอพระโชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทั้งนี้ชาวบ้านพร้อมกับวัดได้มีการปรึกษากันและจะทำการจัดพิธีสวดสู่ถอนก่อนที่จะมีการตัดต้นไม้ดังกล่าวตามความเชื่อ